ใช่เบลล่าไหม มาร์กี้โพสต์ตอบทันที จากกรณีที่เป็นประเด็นอย่างหนักสำหรับการเมาส์ของนางเอกสี่มอหลังจากที่ชีมาร์กี้ตอบคำถามเรื่องจะไม่ขอร่วมงานกับดาราคนนี้อีก เพราะเคยโดนดาราคนนี้พูดว่า มาดูกันว่าใครจะอยู่ในวงการได้นานกว่ากัน ซึ่งทำเอาโซเชียลหลายกลุ่มแห่จับโยงเป็นเบลล่า ล่าสุดก่อนเรื่องราวจะไปกันใหญ่ มาร์กี้ขอ stop ว่าคนที่ชีเล่าในรายการเพื่อนใหม่ อี พี สาม ไม่ใช่ชีเบลล่านะทุกคน โดยมาร์กี้ได้โพสต์ผ่าน ไอ จี Story พร้อมกับได้ระบุข้อความว่าไม่ใช่เบลล่านะทุกคน ไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบัน